รถไฟขบวน 985 นะครับตู้บพหนะครับ ตู้บพหนะครับโบกี้สัมภาระห้ามล้อนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย อาร์สตอมนะครับ4304นะครับ นี่นะครับพ่วงตู้บพหมาด้วยนะครับ นี่นะครับขบวนสินค้าพัสดุห่อส่งด่วน 985 นะครับ พ่วงตู้บพหมาด้วยนะครับ โบกี้ สัมภาระห้ามล้อนะครับ ผ่านบริเวณสะพานดำนะครับคลองตะคดนะครับ ขบวน 985 นะครับ เครื่องตู้บพหมาด้วยนะครับ สินค้าพัสดุห่อส่งด่วนนะครับวันนี้ นี่นะครับขบวน 985 นะครับจอดที่สถานีโพธารามนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยอันซอม 4304 นะครับรุ่น ALD นะครับรุ่นนี้ นี่ครับตู้บพหนะครับ โบกี้ สัมภาระห้ามล้อนะครับ นี่นะครับปรับปรุงสีใหม่เลยนะครับสวยงาม จอดสถานีโพธารามนะครับ ขบวน 985 สินค้าพัสดุห่อส่งด่วน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ